จากนั้นครับเรามากันที่ เกมที่ศรีราชาสเตเดียมนะครับ เดอะบลูมารีนนะครับศรีราชา เอฟซี อันดับ 5 ของตารางก็เปิดรังรับการมาเยือนของเจ้าเวหา J.W. รังสิต เอฟซี นะครับทีมอันดับรองบ๊วยของตาราง เริ่มเกมนะครับเจ้าถิ่นก็ลุยหนัก มีจังหวะนะครับที่บุกเข้าไปแล้วก็เป็นอนุวัฒน์นาคเกษมนะครับซัดลูกนี้ให้เดอะบลูมารีนนั้นออกนำ 1-0 ครับ นาที 38 จากนั้นนาที 43 ศรีราชาได้ฟรีคิกแล้วก็เป็นไซยะโกชิมะนะครับ ยิงให้เจ้าถิ่นหนีห่าง 2-0 ครึ่งหลังนะครับนาที 61 นรากรคณานะครับบวกลูกที่ 3 ให้กับศรีราชานำห่าง 3-0 ครับ เล่นในบ้านนี่น่ากลัวจริงๆนะครับทีมนี้ ก่อนที่นาที 77 นะครับทีมจะไล่มาเป็น 1-3 จากอดุลคูดิบารีนะครับ สุดท้ายก็ไล่ไปทันจบเกมศรีราชาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของ J.W. รังสิต เอฟซี ไป 3-1 ครับ